ตอนนี้ทำร้านกาแฟนะครับ ชื่อ WAB Cafe and Friends เป็นชื่อที่ยอดคิดนะครับ ตอนนี้จะมีหุ้นส่วนกันสี่คนก็คือมีวาซาบิหนึ่งก็คือนิวนะครับ แล้วก็มียอดมีบุญมีเอิร์ธครับสี่คน ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วง decorate ร้านนะครับ แล้วก็ลองสูตรพวกเค้กกาแฟกันอยู่ เร็วๆนี้น่าจะเปิด น่าจะเปิดช่วงประมาณแบบกลางเดือนมกราครับผมเอ่ออยู่ที่ อาร์ ซี เอ Block C นะครับผมห้องขวาสุดเลยครับ คือตอนแรกอะเราอยากทำเป็นคาเฟ่เฉยๆ แต่ว่ามานั่งคุยกันแล้วตอนพักกลางคืนอะไหนๆก็อยู่ อาร์ ซี เอ แล้ว เราก็ทำผับเกาหลีเลยละกันอะไรเงี้ยครับ ไม่อยากให้ชื่อสื่อไปทางผับมาก แล้วใช้ Cafe and Friends ใช้คำว่า Friend ที่แบบมาจอยกันสังสรรค์กับเพื่อนแทนอะไรเงี้ย
ส่วนคำว่า แวบ นี่ก็คือมาจากวาบิ
ว้ามาจากวาบิตัดตัวไอออกครับ ก็เป็นวับเฉยๆ
ค่ะก็คือเป็นวับเลย
แค่นั้นเลยไม่ได้คิดอะไรเยอะ
อันนี้เมนูนี้ก็คือคิดเองกันหมดเลยใช่ไหม
เมนูคิดเองใช่ครับ แล้วก็เค้กจะเป็น
ท
homemade ทำเองทั้งหมด ก็จะเป็นสูตรที่ทางร้านแบบ ปรับกันเรื่อยๆเองครับ
ำใครเป็นคนทำ อ๋อทำเองเล
<laughs> ทำเองครับ
ย
กินได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ แต่สนุกตอนทำแต่ไม่กินครับ ชีสเค้กครับ เพราะว่าเราลองชีสเค้กมาประมาณจะสิบสูตรละ เราลองปรับชีสเค้กมาเยอะมากๆ แล้วก็แบบ เป็นคนชอบกินชีสเค้กก็จะรู้ว่าเออชีสเค้กประมาณแบบนี้น่าจะแบบน่าจะโอเค น่าจะกินแล้วไม่เลี่ยนไป น่าจะแบบไม่หวานไปกำลังพอดีอะไรเงี้ยครับ
ถ้าไม่ใช่ในส่วนเบเกอรี่นี่เครื่องดื่ม
ถ้าไม่ใช่ในส่วนเบเกอรี่จะมีเครื่องดื่มก็ตอนนี้ก็มีพวกกาแฟทั้งหมดนะครับ พวกแบบคาปูชิโน่ลาเต้ทุกอย่างปกติเหมือนเหมือนเหมือนร้านกาแฟทั่วๆไปเลย แล้วก็จะมีพวกชาที่เป็นชากลิ่นผลไม้ต่างๆ ชาซีลอนชา อ่าเออร์เกรย์อะไรเงี้ยก็มีหมดเหมือนกันครับ แล้วก็กำลังคุยกันว่าจะทำชานมไข่มุก เพราะว่าแฟนคลับหลายๆคนแบบ อยากให้ทำเพราะทุกคนแบบเอ้ยอยากกินชาไข่มุกจังเลยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวกำลังดูสูตรกันอยู่ ส่วนตัวคือชอบหนึ่งคือชอบชอบร้านคาเฟ่อยู่แล้วแล้วก็อยาก คืออยากทำร้านกาแฟมานานแล้วแล้วมีโอกาสได้ทำก็เลยก็เลยได้ก็เลยทำขึ้นมาเลย น่าจะวนๆกันครับน่าจะสลับสลับกันคนวันที่ว่างเข้ามาดูร้านเพราะว่าเราบังคับทุกคนว่าก่อนที่จะจ้างผู้จัดการร้านอ่ะต้องจัดการบริหารร้านกันเองให้เป็นก่อนเราจะได้รู้ว่าแบบจะให้ผู้จัดการร้านผู้จัดการร้านทำอะไรตรงไหนบ้างแล้วเราสามารถ recheck ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือเด็กๆมาทำ
เด็กๆทำเองใช่คือบังคับว่าเด็กๆต้องต้องทำเครื่องดื่มเป็นต้องทำกาแฟเป็นอย่างน้อยคือทุกคนต้องทำกาแฟเป็นขนมไม่เป็นไม่เป็นไร
ขนมทำเครื่องดื่ม ให้ดริปกาแฟกันเลย
ให้ดูกาแฟใช่ครับ ตอนนี้โควิดสาหัสมากครับแต่ก็ถือถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าเชือกป่านจะได้มีการพัฒนาบทได้นานขึ้นเพราะตอนนี้พี่แกะกำลังแบบ ทำบทอยู่ยังไม่ไม่เรียบร้อยดีก็ได้มีเวลามากขึ้นจะได้ไม่เร่งนะครับส่วนกรรุ่นพี่ตอนนี้บทกำลังปรับอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ด้วยความที่ location เราถ่ายไม่ได้เพราะว่ามหาลัยกับโรงเรียนไม่ให้ไม่ให้กองเข้าถ่ายเลยครับก็เลยแบบต้องรอหลังโควิดนิดนึง
แล้วบทกลรักรุ่นพี่นี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว
บทกับรุ่นพี่กำลังปรับอยู่อีกนิดนึงเหมือนกันครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่เริ่มฉายไม่เริ่มถ่าย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าตามตารางจริงอ่ะต้นปีจะเป็นช่วงเวิร์กช็อปแล้วเราจะถ่ายกันประมาณเดือนสามเดือนสี่อยู่แล้ว
อันนี้ plan ก็จะกระทบกับการฉายไปด้วยเลย
แผนก็จะเลื่อน
เลื่อนการฉายไปอีก
ไปน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ตอนนี้ก็จะมีเอ่อ Seven Project ครับที่จะเป็นโปรเจกต์เพลง เป็นเอาเด็กๆมาร้องเพลงเจ็ด เจ็ดเพลงครับมีทั้งหมดเจ็ดเพลงก็จะมีบุญร้องมีเอิร์ธมียอดมีแซมมี่มี อ่าบูมพีคมีเพิร์ธมีแปลนก็ทั้งหมดเจ็ดเพลงก็เรียกว่าเป็นเจ็ดโปรเจกต์แล้วก็เพลงมาขยายเป็นซีรีส์หนึ่งตอนครับก็จะได้ซีรีส์ทั้งหมดเจ็ดตอนเจ็ดเพลงเจ็ดเรื่อง
อ๋อก็คือจะมีจะมีเพลงที่มาคู่กับละคร
ใช่
ก็คือเพลงหนึ่งเพลง
จริงๆเราเอาเพลงมาขยายเป็นเนื้อเรื่องละครใช่ครับ
ประมาณฉายประมาณช่วงไหน
จริงๆตอนแรกจะฉายกุมภาแต่ว่าเหมือนกันครับ <laughs> เขาถ่ายโรงเรียนกับมหาลัยไม่ได้ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะถูกเลื่อนไปขนาดไหนเพราะตอนนี้เหลือแค่ location โรงเรียนกับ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 มหาลัยละ เวลาเลือกเราแค่เลือกที่เราอินกับเรื่องนั้นเฉยๆเลยครับคือเอาความอินส่วนตัวแล้วแบบเฮ้ยเราชอบเรื่องนี้จังเลยเราอ่านแล้วรู้สึกว่าเราเห็นภาพเป็นฉากๆได้ว่าโอเค location ประมาณแบบนี้ไปคุยกับนักเขียนรับตรงกับนักเขียนหลายๆอย่างเช่นแบบ location จะประมาณแบบนี้ใช่ไหมยุคนั้นจะเป็น feel feel แบบ เอ็ม เอส เอ็น เป็นคอมตู้ใหญ่ใช่ไหมเป็นสถานที่แบบนี้แบบแบบนี้ใช่ไหมบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมันตรงกันเยอะแล้วรู้สึกว่าโอเคเราเห็นภาพเราก็จะคุยว่าโอเคงั้นทำเรื่องนี้กันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ จริงๆบรรยากาศกองมันมีเรื่องตลกๆในแต่ละวันเยอะมากๆอยู่แล้วครับคือทุกวันจะมีทุกเรื่องเลยอะแล้วแต่ว่าวันไหนเจอใคร อย่างโดยเฉพาะวันไหนที่ออกกองกับแซมมี่อย่างเงี้ยจะเจอบ่อยมากเพราะแซมมี่จะเป็นคนที่แบบ เล่นอะไรโดยไม่นัด ไม่บอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างถ้าอย่างยกตัวอย่างอย่างด้ายแดงซีนที่วิ่งออกมาแล้วล้มหน้าทิ่มอ่ะอันนั้นแซมมี่ก็ไม่ได้บอกใครนะครับ คืออยู่ดีอยากเล่นก็เล่นเองแล้วทุกคนก็ขำตากล้องก็ขำไหลสั่นตากล้องแบบกล้องเจิกไปเลยก็มีแบบแซมมี่จะเป็น feel feel อย่างเงี้ยตลอดอย่างบุญเองก็มีแบบโอ๊ยง่ายง่ายทำได้คอยดูคอยดูคอยดูอะไรเงี้ยจะสไตล์ของมันอะไรเงี้ยของเปรมก็จะงุ้ยงุ้ยน่ารักน่ารักคือแล้วแต่ว่าวันไหนเจอใครมากกว่าครับ กดดันไหมไม่กดดันครับเพราะว่าถ้าเอาเอาข้างในภายในเองอะเราคุยกับเด็กๆตลอดเด็กๆจะเข้าใจในทุกๆมุมไม่ว่าจะเป็นแบบบางคนที่ ยังไม่ได้มีงานบางคนที่มีงานแล้วบางคนมาทีหลังแต่ได้งานก่อนหรืออะไรก็แต่เด็กเก่าเราก็จะคุยคือทุกคนเข้าใจตรงกันตั้งแต่แรกครับว่าแบบ การทำงานของเราไม่ใช่การยัดเยียดเด็กเข้าไปในบทไหนก็ได้นะ คือบทต้องเข้ากับเด็กจริงๆ เด็กต้องแบบถึงเวลาจริงๆถึงจะได้เล่นอะไรเงี้ย ทุกคน get ตรงนี้ก็เลยแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยกดดันข้างในเท่าไหร่ บวกกับเราทำคอนเทนต์ YouTube ตอนนี้ที่แบบมีทั้งรายการท่องเที่ยว มีทั้งเกมโชว์แบบเล่นกันสนุกๆอะไรเงี้ย แกล้งกันหรือบล็อกของเด็กๆเองก็มีเราก็แบบให้เด็กได้มีโอกาสมานั่งทำตรงนี้ด้วยกันด้วยครับ อ่าก็จะมีเส้นโปรเจกต์นี่แหละครับที่แบบทุกคนในค่ายได้เล่นหมดทุกคน
แล้วอย่างแบบ คอนเสิร์ตใหญ่ๆรวมตัวอะไร
คอนเสิร์ตของวาบิ fan meet วาบิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับจริงๆยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
ใช่ใช่
เพราะว่า อ่าด้วยความที่ตัวเด็กเองเรารู้สึกว่าเด็กก็ยังไม่ได้ดังขนาดที่จะแบบ ทำได้ขนาดนั้นในมุมเรานะครับ เราก็แบบโอเคแล้วรอก่อนละกันก็จริงๆตอนแรกจะมีโปรเจกต์วาเลนไทน์วาเลนไทน์ตอนแรกเป็นโปรเจกต์ที่จะทำแบบโอเคเด็กๆทุกคนได้ทำตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีเด็กๆของค่ายอื่นๆที่เป็นคู่วายอะครับมาทำคอนเสิร์ตด้วยกัน แต่เนี้ยพอติดปัญหาโควิดช่วงเนี้ยก็เลยต้องถูกขยับออกไป แต่ว่าก็ยังยังโฮไว้อยู่ที่จะที่จะทำรอดูว่าออกมามันจะแบบเป็นเบอร์ไหนยังไงดีกว่าครับ จะได้เห็นความสนุกสนานได้เห็นคอนเทนต์ต่างๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รวมถึงได้เห็นไลฟ์สไตล์ของเด็กๆในหลายๆมุมด้วย ทั้งมีแบบไปเที่ยวกันเอง ทั้งต้องแกล้งคนอื่น ทั้งไปเที่ยวพักผ่อนหรือในมุมส่วนตัวอะไรเงี้ย รวมถึงซีรีส์ก็จะมีหลายแนวมากขึ้น แล้วก็ให้ผู้กำกับหลายๆคนได้แบบเข้ามาทำงานกำกับมากขึ้นด้วยครับ ก็คือจะไม่ได้แบบกำกับเองคนเดียว และก็จะเริ่มแบบให้คนอื่นเข้ามาทำบ้างอะไรเงี้ยครับ